กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าก้อง เขาเพิ่งรู้จักการเทรดทองจากเพื่อนคนหนึ่งและเริ่มหลงใหลในเส้นทางนี้ทันที วันหนึ่งก้องเปิดกราฟทองแล้วพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจว่า รอบนี้ทองมันต้องขึ้นแน่ๆ เราจะต้องไม่พลาดโอกาสนี้เด็ดขาด เขากดออเดอร์ buy ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม แต่กราฟกลับค่อยๆไหลลง ตอนแรกเขายังคงนิ่ง คิดว่าแค่ย่อตัวก่อนจะเด้ง แต่ยิ่งดูกราฟยิ่งไหลลงแรงเรื่อยๆ เสียงแจ้งเตือน Margin ต่ำดังขึ้น ก้องไม่รอช้า โอนเงินจากบัญชีเข้าพอร์ตทันที มันต้องเด้งสิวะ ต้องถัว ต้องซื้อเพิ่ม เขากดออเดอร์ buy เพิ่มแบบไม่ลังเลแม้แต่น้อย จนกระทั่งดึงเงินในพอร์ต ดึงเงินเก็บหมดเกลี้ยง เขาหยิบบัตรเครดิตออกมาด้วยความสิ้นหวังและกรอกเลขบัตรเพื่อนำเงินไปเติมพอร์ต แค่ประคองอีกนิดน่ะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เขาพูดกับตัวเองเหมือนสะกดจิต แต่ตลาดมันไม่มีหัวใจ ทองร่วงแรงแบบไม่ทันตั้งตัว เสียง Margin Call ดังขึ้น จบเกมในพริบตา ก้องนั่งนิ่ง หน้าจอมืด ไม่มีอะไรเหลือ พอร์ตถูกล้างหมด ทั้งเงินเก็บ ทั้งวงเงินบัตรเครดิต เขานั่งเหม่อในห้องเงียบๆ นึกถึงคำพูดของเพื่อนเมื่อวันก่อนว่า อย่าใช้บัตรเครดิตมาเทรดนะ มันไม่คุ้มเลยจริงๆ แต่ก็สายไปแล้ว ใบแจ้งหนี้กองพะเนินอยู่ตรงหน้า เขาเปิดสมุดแล้วเขียนบันทึกบทเรียนชีวิต อย่าฝืนเทรนด์ อย่านำเงินในอนาคตมาไล่ตามความโลภ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ตลาดมีได้มีเสียแต่ชีวิตเรามีรอบเดียว อย่าทิ้งอนาคตด้วยอารมณ์ชั่ววูบ